เนี่ยโครงเหล็กก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ เป็นโครงเหล็กแบบนี้เลยเนาะมันเป็นที่พับอย่างนี้ครับ ผมทำเป็นที่พับเนาะ ยกขึ้นมา แล้วก็ข้างใต้มันจะมีเสา
นี่คือสายฝักบัวจริงๆนะ แล้วก็ดูแรงดันน้ำที่เขาใช้ดิ
มาคุยเรื่องรถ Ford Escape กันอีกครั้ง เพราะเราไม่ได้คุยแบบนี้มานานแล้วเนาะมีแต่ที่ท่อง่เที่ยวกัน
ใช ใช่
มีคนทักเข้ามาในแฟนเพจเรา
อืม
แล้วก็ในคอมเมนต์ของ Instagram
อืม
paloenolimit เนาะ แล้วก็คอมเมนต์ของทาง YouTube ของช่องเราว่า Ford Escape เนี่ย นอนในรถนอนยังไง
ใช่ หลายคนสงสัยว่าแต่ละทริปที่เราไปเนี่ยเต็นท์หลังคาก็ไม่มีแล้ว ในส่วนของตัวเต็นท์พื้นเราก็ไม่ได้กางแล้วเรานอนกันยังไง
เพราะเมื่อก่อนเราใช้เต็นท์หลังคานอนกัน
ใช่
สาเหตุที่ผมไม่ใช่เต็นท์หลังคานะ เพราะว่าหนึ่งคือน้ำหนักตัวเยอะมากขึ้น
<chuckles>
ก็เลยไม่กล้าขึ้นเต็นท์หลังคากลัวหลังคาจะยุบอะไรประมาณนี้
ใช่แล้วก็ต้องปีนขึ้นปีนลงอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะแบบว่าล่าช้าไม่ค่อยสะดวกเนาะ คนถ่ายทำอย่างเรา แต่ว่าในส่วนของตัวเต็นท์พื้นเองเนี่ย
ใช่
ปกติแล้วเราก็เคยแรกเริ่มเดิมทีนอนมาอยู่แล้วแหละ แต่พอมาช่วงหลังเนี่ย เริ่มมีกระแสเรื่องของการนอนในรถ แล้ว Ford Escape คันนี้พอทำจริงๆแล้วนะ ก็คือนอนได้สะดวกสบายมาก
เดิมทีเนี่ย Ford Escape เนี่ยถ้าเกิดพับเบาะนอนเนี่ยมันพับเบาะนอนได้ครับแต่อาจจะไม่ได้เรียบขนาดนั้นเนาะแต่ของเราเนี่ยพิเศษกว่านั้นคือเราทำโครงเหล็กขึ้นมาเลยภายในรถ
ๆ
เป็นเตียงเลยไม่มีรอยต่อเลยแล้วก็ยาวมาเลยครับ
ใช่ เราก็ใช้ช่างเนี่ยแหละเนาะในแต่ละสาขาอาชีพที่ถนัดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหล็ก
ก็ไปร้านช่างเหล็กนี่แหละ
เหล็กหรือว่าจะเป็นไม้อัดที่ปูแล้วพื้นกระดานแข็งแรงแล้วก็เรียบเนียนเนาะเนี่ยแหละคือเป็นเหตุผลที่ว่าเราจะต้องมาเปิดรถกันในวันนี้แหละหลายคนถามมามากมาย
แล้วนอนรถเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
สบาย เอาจริงๆ คือเวลาเราใช้ชีวิตอยู่ในรถอ่ะมันดีอยู่แล้ว
เหมือน safe zone ปะ
คือปกติเป็นคนชอบใช้ชีวิตอยู่ในรถอยู่แล้ว แล้วก็ยิ่งได้เป็นที่นอนด้วย แล้วเป็นรถเคลื่อนที่แบบนี้ด้วย โอ้โห ถือว่าวิเศษเลยนะ ติดใจแล้ว ก็แบบรู้สึกว่าเวลาเราจะหลับจะนอนอะไรเนี่ย แค่แป๊บเดียวใช้เวลาไม่นานด้วย
จริงๆตอนที่เราไปเหนือมาทริปเหนือล่าสุดเนาะมันนอนรถมันทำให้อากาศมันอุ่นเนาะเปิดหน้าต่างนิดเดียวเองเนาะแต่ว่า
อืม ใช่
คือมันหนาวแหละพอแต่นอนรถอะมันอุ่นมากกว่านอนเต็นท์
อืม
มันนอนสบายกว่าเราเลยติดใจว่านอนรถแล้วก็เลยเต็มที่เลย
อ่า
บิวภายในของรถเนาะ
จริงๆแล้วเราไม่อยากที่จะมีในส่วนของตัวบิ้วด้านบนที่เป็นที่เก็บของหรืออะไรเยอะแยะเนอะเพราะว่าช่วงด้านล่างเนี่ยถ้าเราไปดูในรถเนี่ยเราก็จะเห็นในส่วนของตัวช่องสำหรับแบบว่าสอดใส่ในเรื่องของตัวสิ่งของอยู่แล้วเราก็เลยอยากทำให้มันโล่งที่สุดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรานอนกันเนี่ยก็คือไม่อยากให้มีอะไรเกะกะการทำงานของเรามันก็เลยค่อนข้างที่จะอยู่ทั้งในรถได้ด้วย
ของแคมปิ้งเสื้อผ้าแล้วก็แพ็คใส่ลังให้เรียบร้อย 2ลังเองลังแคมปิ้งกับลังเสื้อผ้าแค่นี้เราก็พร้อมเดินทางได้แล้วไม่ต้องขนอุปกรณ์เยอะแยะมากมาย
เออ ใช่ อืม ใช
เอาของอุปกรณ์ที่จำเป็นไม่ว่าจะเป็นพัดลมตัวเล็กอย่างเงี้ย
่ อา
จำเป็นถ้าเกิดเราไปหน้าร้อนหรือแม้ทั้งฝักบัวอาบน้ำ
อืม ใช
ของเนี่ย
่
max shower ฝักบัวอาบน้ำเนี่ยก็
ตัวนี้คือ flextail max shower นะคะ ก็คือเป็นตัวอุปกรณ์เสริมอีกตัวหนึ่งที่บอกเลยว่าชาวแคมปิ้งไม่มีไม่ได้นะ มันสะดวกสบายแล้วก็เอาเป็นว่าการอาบน้ำของเราเนี่ยจะไม่มีปัญหาอีกต่อไป
ใช่ นอนที่ไหนก็มีที่อาบน้ำเพราะเรามีเต็นท์ห้องน้ำไว้ด้วยเนาะ
จริง เออ ใช
ก่อน่อื่น ไปดู ภายในรถของเราดีกว่าว่าวิธีการนอนของเราเป็นยังไงจัดเตียงรูปร่างแบบไหนเผื่อเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นขับ
ใช่ อืม
Ford Escape หรือไม่ขับรถรุ่นอื่นๆ
อืม อืม
จำดูแล้วไปทำตามเราก็งบประมาณไม่เยอะเนาะพูดถึงเราทำมาแค่หลักพันเอง
ใช่ เดี๋ยววันนี้เราตีแผงงบประมาณให้เลยเนาะในส่วนของราคาเริ่มต้นต่างๆนานาเอาเป็นว่าไปดูรถกันเลยค่ะอันนี้เราก็เปิดเตียงกันให้เห็นเลยแบบนี้เลยนะอันนี้เราจากด้านหลังเนาะในส่วนตรงนี้นี่เลยนี่คือที่นอนของเราค่ะอย่างที่เราบอกขนาดนี้อยู่ที่
ใช่ ไปดูกันครับ อ่ะ ให้เห็น ก็คือกว้าง1เมตรเนาะครับกว้าง1เมตร แล้วก็ยาวเนี่ยตรงนี้ จากสุดนี้จนถึงชนเบาะนั่งเนี่ยก็ประมาณ1.40 เมตร
อืม
แต่จริงๆที่เบาะนั่งอ่ะมันมียกหัวกระดาน
ใช
ยกหัว่เบาะขึ้นอีกต่อไปอีกประมาณสัก30 เซน
อือฮะ
25 เซน30 เซนก็ประมาณ1.70 เมตรได้ป่ะ
ใช่ก็คือเอาง่ายๆว่าเราต้องต่อหมอนขึ้นไปอีกเนาะแต่ว่าเวลาเราต่อเนี่ยเราจะต้องเลื่อนเบาะด้านหน้า
ประมาณนั้นอ่ะ ใช่
เลื่อนรางเบาะไปให้สุดเลยเนาะ
อย่างเงี้ยที่ผมไม่เห็นเนี่ยผมยังไม่ได้หุ้มเนาะอันนี้คือหัวหมอนของเรา หัวของเราแล้วก็ฟองน้ำก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ
อืม
ฟองน้ำเป็นแผ่นใหญ่เลยไม่มีรอยต่อไม่มีครึ่งไม่มีกลางเราเป็นแผ่นเดียวเลยนอนสบายมากฟองน้ำเนี่ยเราใช้ขนาดผมทำเองเนาะเนี่ยขนาด2 นิ้ว
อืม
ฟองน้ำอัดอย่างหนา2 นิ้วแล้วก็ฟองน้ำ บางนิ่มๆอ่ะเรียกไม่ถูกเหมือนกันประมาณ นิ้วหนึ่ง
อืม
แล้วก็มาติดกาวแล้วก็มาต่อกันแต่จริงๆแล้วอันเนี้ยต้องเอาไป
ไปหุ้ม
หุ้มหนัง
จริงๆเรากำลังจะไปหุ้มแหละแต่ว่าอยากให้เห็นตัวไส้ในมันก่อนเนาะก็คือใช้ฟองน้ำอัดอะทุกคนไปที่ร้านฟองน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีพวกเศษฟองน้ำฟองน้ำอัดพอมันอัดปุ๊บมันจะแข็ง
ใช่เผื่อใครเอาไปทำตาม เป็นแผ่นเลย ใช่เป็นแผ่นเลย
แข็งแน่นเลยแล้วก็รองด้วยฟองน้ำนุ่มด้านบนแบบนี้เลย
ฟองน้ำอัดเนี่ยแผ่นหนึ่งประมาณเมตรคูณ2 เมตรมั้งแผ่นใหญ่เนาะม้วนหนึ่งอ่ะ
อืม
ก็ซื้อมาตัดเองเอาตัดกับมีดตรงๆเนาะตัดเอาแล้วก็ ราคาประมาณ300 กว่าบาทแผ่นหนึ่งฟอง่น้ำ
ใช ก็คือง่ายๆว่า
อันนี้ก็300 กว่าบาทเหมือนกัน
ตัวเนี้ยมันจะมี2อันก็คือเบาะฝั่งนู้นกับฝั่งนี้อ่ะเนี่ยดูได้เลย
ใช่นี่เป็นหัวที่นอนอย่างนี้ส่วนการนอนยาวๆอย่างเงี้ยถ้านอนอย่างเงี้ยถามว่านอนพอไหมถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะนอนพอคนเดียว
ใช่ พอ
เด็กก็นอนพอ
แต่เกิน170ไปแล้วอ่ะ
ถ้าเกิน165 170เนี่ยอาจจะนอนไม่พอต้องต่อหวออกไปซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูจุด
65 อืมั
ก่อนที่จะไปต่อความยาวของเบาะนอนให้ดู ใต้ผ้าปูก่อนแล้วกันนะ
อ่ะป่ะ
โอเค ผ้าปูนี่จะเป็นยังไงอธิบาย เห็นไหม
อ่ะ
เนี่ย
หลักการเดียวกันเลยเรายังเอาฟองน้ำใช้อยู่ก็อย่างที่บอกว่าตัวฟองน้ำเนี่ยแต่ถ้าใช้ตัวนุ่มอย่างเดียวเนี้ยทุกคนเห็นไหม
ใช่ มันก็จะบางไป
ตัวเค้กเนี่ยมันก็จะบางแล้วเวลานอนมันก็จะค่อนข้างปวดหลังเราก็เลยต้องเสริมเอาฟองน้ำ
นี่
นี่
ฟองน้ำเหมือนกันเห็นป่ะที่บอกตอนแรก
ก็คือตัวเศษฟองน้ำที่อัดแข็งๆนั่นแหละมาเสริมอีกทีหนึ่ง
แล้วด้านล่างเนี่ยจะเป็นไม้ด้านอัด
อืม
เนาะไม้ด้านอัด ประมาณ15 มิล
อืม
แล้วก็นี่ครับเป็นโครงเหล็กเดี๋ยวยกโครงเหล็กให้ดูจริงถือปล่อยก่อน โครงเหล็กเนี่ยจริงๆอ่ะผมอ่ะอยากยกให้เห็นเลยนะแต่จริงๆอ่ะ เธอถอดมามันหนักมากให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อึ๊บ โอ้ย
โอ้โห
อ่ะเนี่ย นี่ก็เป็นอย่างนี้โครงเหล็ก
อ่ะ
เป็นโครงเลยข้างในเป็นโครงเลยอ่ะถือเด้งยกไหวไหม ไหวไหมเนี่ยโครงเหล็กก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับเป็นโครงเหล็กแบบนี้เลยเนาะเราตียาวเลยเมตรกว้างเมตรหนึ่งยาวเมตร40โครงเหล็กหนักใช่ไหมเอาลงก่อนโอเคอ่ะมาดูฝั่ง
ใช่ อืม
ที่ผมบอกว่าเป็น ช่วงหัว
ตัวที่จะต้องเป็นช่วงหัว
ก็จะเป็นแบบนี้เนาะเราจะพับเบาะอย่างนี้ขึ้นเนาะพับขึ้นฟืบ แล้วเราก็จะยกอันนี้ขึ้นมา เนาะเนี่ยยกนี้ขึ้นมาแบบนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นเปล่า
เห็นแล้ว
มันเป็นที่พับอย่างนี้ครับผมทำเป็นที่พับเนาะยกขึ้นมา แล้วก็ข้างใต้มันจะมีเสา ค้ำแล้วก็เราหยิบเบาะนี้
อ่าฮะ
ตั้งแบบนี้
มาต่อหัวนั่นเอง
ต่อหัวมันก็จะพอดีสัดส่วนแล้วก็
อ่า
เอาผ้านวมของเราเนี่ยหรือผ้าปูของเราเนี่ย เนาะ นี่ ทำแบบนี้ นี่ผมทำให้ดูครั้งหนึ่งเนาะทำแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็นอนมันก็จะเป็นประมาณ เมตรประมาณเมตร70เมตร80อะเมตร70 ประมาณนั้นแล้วก็นอนยาวได้เลยผู้ชายนอนได้เลยครับ
อืม อืม
ก็นอนยาวๆได้เลย
นี่
เดี๋ยวผมทำให้ดูฝั่งนู้นอีกที
ด้านนู้นก็ต้องทำใช่อะไปทำฝั่งนู้นให้ดูด้านนู้นเราก็จะต้องทำเหมือนกันค่ะทุกคนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราถึงแม้จะตัวไม่เท่ากันนะอย่างหลินนะตัวเล็กกว่าเขาอยู่แล้วแต่ว่าเราก็นอนให้เท่ากันเหมือนกัน
เราก็ต้อง เลื่อนเบาะ ใช่อันนี้ที่นอนแมว
อันนี้ที่นอนแมวเก็บไว้ก่อน
เลื่อนเบาะก่อนปุ๊บพับเบาะมาหน้า เบาะมาหน้าเนี่ยจะตั้งตรงก็ได้หรือตั้งเฉียงก็ได้ของด้านหน้าพวกกระเป๋าเสื้อผ้าก็ตั้งไว้เบาะหน้าสองเบาะนี้นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็เหมือนกันยก ขึ้นปุ๊บ ยกขึ้นแล้วก็ไม้ข้างล่างค้ำมันเป็นบานพับประตูเนาะข้างล่างอ่ะ
เดี๋ยวไปดูยกขึ้นก่อน
เนี่ยปุ๊บ เราก็ เอาหมอนนี่ จริงๆต้องไปหุ้มหนังก่อนเนาะแต่ผมยังไม่ได้หุ้มแต่ให้ทุกคนเห็นว่ามันเป็นยังไง อ่ะเนี่ย นอนกันง่ายๆ อ่ะ เนี่ยปุ๊บจากที่นอน อ่ะ
พอดี
อีกเดี๋ยวลูกหมี พอ
จริงๆแล้วอย่างไอตัวที่เป็นกล่องใส่ของตรงกลางอะเห็นไหมมันก็จะแอบปูดนิดนึงทุกคนอย่างที่บอกว่าก็ต้องเอาผ้า ใช่ตรงนั้นแหละก็เอาผ้าแบบทับเขาไปเลยเนาะมันก็เหมือนการแบบว่าแบ่งเขตกันอะประมาณนึง
มันก็เป็นที่นอนยาวๆแบบนี้เลยครับ นอนสบายมากนะเพราะว่า ชั้นล่างเนี่ยมันเป็นฟองน้ำอัดใช่ไหม2 นิ้วแล้วชั้นบนเป็นประมาณนิ้วหนึ่งมันทำให้แบบซับแรงกระแทกนอนนุ่มมากครับผมบอกให้ใคร่ที่ดูเป็นแนวทางก็ไปจัดกันได้เลยนะครับในรถทำเองก็ได้ง่ายๆผมว่าผมหมดงบไปตรงนี้ก็ประมาณ
อืม ใช
สัก 2,000 2,500 อ่ะไม่เกิน
อืม
3,000 อ่ะผมทำเองหมดเลย 3,000
อืม
ทำไว้นานแล้วแหละแต่ว่าไม่เคยได้แบบทำคลิปเพราะว่าที่ทำเนี่ยเพราะมีเพื่อนๆ
ครั้งแรกเลยนะเนี่ย นอนกันมาเป็นปีแล้วอะเราก็เพิ่งจะมาเปิด
FC ใช่
ตัวเตียงให้ดูจริงๆก็อย่างที่บอกว่าหลายๆคนถามมาเราก็เลยเหมือนโอเคจริงๆก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรมากเลยค่ะก็อย่างที่บอกว่าถ้ายิ่งเป็น Ford Escape รุ่นเดียวกันกับเรานี่นะก็สบายเลยก็
ส่วนมุ้งเนี่ยปกติที่เราเห็นกันส่วนใหญ่ใช่ไหมจะเป็นมุ้งครอบอย่างนี้เนาะแต่อันเนี้ยอ่ะเดี๋ยวดูฝั่งนู้นดีกว่า
ทำตามนี้ได้ ตัวนี้ก็เป็นมุ้งที่เราเอาไว้เวลาเราต้องเปิดกระจกแง้มเพื่อระบายอากาศใดๆ
ใช่มันเป็นมุ้งที่เรา สั่งจากเพจอะไรมินคา มีสมุด หน้า แล้วก็ประตูกลางแล้วก็ หน้าต่างหลังประตูหลังนี่เราจะเสียบอย่างนี้นะครับ เสียบอย่างนี้ เสียบปุ๊บแล้วก็ตรงนี้เป็นแม่เหล็กมันก็ดูดป๊อกติด มันเป็นมุ้งได้ บังแสงแดดได้ บังแสงไฟได้เวลาค่ำคืนเวลานอนอะไรเงี้ยมันก็ สะดวกดีครับในการนอนส่วนด้านหลังก็เป็นแบบนี้ เราติดไว้แบบนี้ นี่ด้านหลัง มันก็บังแสงมันก็มืดเลยครับ
ส่วนวิธีการนอนนะ อย่างที่บอกว่าจะไม่กระโดดขึ้นข้างท้ายค่ะ นอกจากจะมีอะไรต่อนะ แต่เอาแบบว่าลักษณะนิสัยเราจริงๆเราขึ้นข้างๆเนาะ ก็ขึ้นด้านข้างมาแบบนี้ ก่อนอื่นก็คือขึ้นมานั่งก่อนนะ แล้วถ้าสมมติว่าไม่ได้ลงไปไหนแล้ว เราจะถอดรองเท้าแบบนี้ค่ะ จริงๆแล้วเราเก็บไว้ข้างใต้นี้เลย นี่ อย่างที่บอกว่าด้านนี้เขาก็มีข้างล่างเนี่ยเขาก็มีพื้นที่เอาไว้ให้เก็บของเนาะ แล้วนั่นเสร็จแล้วก็ขึ้นรถ นี่เลยค่ะ เราก็จะหาที่นอนของเราแล้ว ในส่วนนี้ก็คือการนอนจริงๆของเราก็หลินก็จะนอนฝั่งนี้แหละเนาะ แล้วก็นอนได้แหละสบายๆเลย
ยืดเท้าให้ เพื่อนๆดู เป็นไงเหลืออีกเยอะเลยเห็นปะ เนี่ย
เยี่ยม
ดูเท้าดิเหลืออีกเยอะเลย
คือ เหลือพื้นที่เยอะมากแล้วสำหรับตัวเล็กๆอย่างนี้165ประมาณนี้ แต่ถ้าอย่างคุณผู้ชายเนี่ยเขาเวลาเขานอนเนี่ยเขาก็จะแบบขาเขาก็จะไม่ได้งอก็พอดี ส่วนเวลาการนั่งทุกคนดูหลินนั่งแบบนี้ได้เลยหลินไม่ต้องงอไม่ต้องงอตัวแบบนี้
เพราะว่าช่วง Escape เนี่ยช่วงนี้มันจะเป็นรอยโค้งขึ้นเนาะของรถเนาะมันก็นั่งผมก็ไม่ติดหัวแต่ถ้าตรงนั้นนะผมอาจจะติดหัวนิดนึงที่นั่ง
ก็ถ้าปกติแล้วเวลาทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีลังในส่วนของตัวลังแคมปิ้งเราเนาะเอามาตั้งตึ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 งทำงานได้เลย
ตรงนั้นจะไม่ติดหัว ตั้ง ตัดวิดีโอบนนี้เลยบางทีตัดวิดีโอบนรถเลย
ใช่ทำแบบนี้เลยใช่อีกหน่อยอนาคตเราคิดว่าเราอาจจะมีการ ต่อออกไปเพื่อที่จะเอาไว้แบบว่าเวลาทานกาแฟหรือนั่งข้างหลังรถได้เลยแต่ปกติเรากางออนนิ่งอยู่แล้วเนาะ นี่เลยก็ง่ายๆเลยค่ะทุกอย่างถ้าสมมติว่ายังไม่อยากนอนอยากนั่งเล่นดูอะไรก่อนเราก็เอา มา ใดๆนี่เลยอันนี้ก็คือความสะดวกสบายของการนอนในรถอย่างที่บอกว่าหลินชอบมากตอบโจทย์มากคือเขาอยากทำอะไรให้เขาทำไปเลยค่ะเอาให้เราสบายที่สุด ชอบค่ะสำหรับการนอนในรถของ Ford Escape คันนี้ถือว่า 10 เต็ม
อยากแนะนำหน้าร้อนกับหน้าหนาว
จริง เอาจริงๆ มีพัดลมไว้หน่อยก็ดี จริงๆแล้วเราก็จะมีพัดลมที่เอาไว้ต่อพ่วงกับ
พัดลมเกี่ยวใช่พัดลมแบบนี้
ใช่เอามา นี่พัดลมตัวนี้เลย
แบบนี้
คือรอดนะชีวิตอ่ะ หมายถึงว่าเวลาเราไปอ่ะเราก็จะไปอยู่ในพวกร่มไม้หรืออะไรใดๆ ติดน้ำติดแก่งอยู่แล้ว ถึงไม่ใช่หน้าหนาวก็ตามนะ อากาศก็จะดีขึ้นไปอีก ถ้าสมมติว่าเรามีพัดลม ตัวนี้เราก็จะหาที่หนีบ ปกติเราก็จะหนีบไว้ หนีบตึ้งตึ้งแล้วก็จะมีที่เกี่ยวหนีบอยู่แล้ว แล้วเราก็เอาไว้เวลาเรานอนเวลาเราหลับ แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่ทุกคนไม่ต้องใช้เลย
เปิดแง้มนิดเดียวหน้าต่าง
มันหนาวมากแล้วคือ
กระจก
feel อยู่ในรถอ่ะมันดีกว่าเต็นท์มันดีกว่าเต็นท์อยู่แล้ว เพราะว่าในส่วนของผ้าเต็นท์นะบางทีมันมีความเป็นไอเย็นหรือว่ามีน้ำค้างเกาะ แต่ตรงนี้คือเราแบบนอนแบบอุ่นๆสบายๆเลยอะแล้วก็คือถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยแนะนำเลยนะ การนอนในรถเนี่ยถือว่ามีความสุขมากๆ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนหลินก็จะบอกว่าถ้าบางคนที่เราคิดว่าเราอาจจะต้องติดแอร์หรือว่ามีแอร์ไว้ในรถหรืออะไรใดๆ อันนี้ก็ไปขยายกันได้เอง แต่ถ้าเราตอนนี้เราก็ว่าพัดลมตัวเดียวเราก็ยังเอาอยู่อยู่นะ เออยังเอาอยู่
ส่วนความสว่างความมืดในรถอะเนาะ
อืม
เราก็จะมีกระดาษที่เราตัดไว้อะปิดตามหน้าต่างแล้วก็มุ้ง
อืม กระดาษจะอยู่ในนี้ จะอยู่ข้างใต้นี้
อยู่ใต้ใช่
ใช่ เราจะตัดเป็นรูปเลยค่ะ แล้วก็เป็นสีดำทั้งหมดเนาะ อ่ะ เอาดูหน่อยก็ได้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
หยิบก่อนนี่คือกระดาษเนาะอย่างนี้คือเดี๋ยวไม่เห็น <laughs> นี่คือกระดาษ ที่เราตัดเข้ารูปไว้ลองทำให้เพื่อนๆดู
ใช่ ก็ คืออันเนี้ยเขาก็จะเข้ารูปอยู่แล้วประมาณนึงเนาะ เราก็จะทำแบบนี้เลย อันนี้คุณผู้ชายเขากำลังสั่นไว้ว่า จะเอาไว้เพื่อที่จะไม่ให้มีแสงรบกวนเราเวลาเรานอน จะทำแบบนี้สองข้างเลยค่ะ
ใช่
แล้วก็ถามว่า
เพราะว่าด้านหน้าประตูหน้าประตูกลางมันมีมุ้งไง
ประตูหน้าเราจะใช้ตัว ม่านบังแดดอยู่แล้ว ปิดปั้งปึ้ง เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะใช้ตัวฟิวเจอร์บอร์ดเนี้ยแปะ แล้วก็ตัวข้างๆอย่างที่บอกก็จะเป็นมุ้งเนาะ ครบครัน คืออย่างที่บอกว่าเราทำให้เขามีความสุขได้ แล้วก็เราเองเราก็มีความสุข happy ชอบ เวลาเราจะไปไหนหรือเคลื่อนตัวอะไร เสร็จแล้วง่วงที่ไหนก็นอนตรงนั้นได้เลย
ใช่แล้วก็ไฟเนี่ยก็จะไฟในรถแบบนี้ ไฟรถแล้วก็เราติดไฟเสริมตรงนี้ด้วยเป็นสั่งจาก Shopee เนาะเป็นแม่เหล็ก
ใช่
เป็นแม่เหล็กติดอย่างนี้ปุ๊บเสร็จแล้วเราแกะออกได้ เนี่ยแกะได้แล้วก็ เราใช้ได้เผื่อเราทำอะไรอยู่หลังรถเราก็จะมีไฟเสริม
คือจริงๆไฟเนี้ยจำเป็นมากจริงๆเลยนะ เพราะว่าในบริเวณตรงเนี้ยมันจะเป็นไฟ warm หมดเลย แต่ตัวเนี้ยจะเป็นไฟขาวซึ่งเป็น daylight คือมันดีมากแล้วมันก็สว่างมาก คือแนะนำนะ ถ้าใครแบบอยากจะติดแล้วไม่อยากยุ่งยากต้องเดินสายนะ เห็นว่าตัวนี้ตอบโจทย์
แต่แกะมาชาร์จแบตนิดนึงเพราะมันใช้ชาร์จแบตเนาะ
ใช่
ส่วนหน้ารถเราก็จะมีที่ปิดบังแดดปกติเนาะกระจกหน้ารถ
ใช่แล้ว อ่ะนี่ก็ไม่ลองมานอนให้ดูหรอว่าคุณนอนได้ขนาดไหน
ไม่แค่นี้เขาก็รู้แล้วว่าตัวเองนอน <laughs> ยังไง
ใช่แต่สบายจริงทุกคนแล้วหลินแบบตัวเล็กขนาดนี้คือ หลับไปเลยสบายมาก แล้วก็ใดๆเปิดสลูปดู
เนี่ย
ดาวอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อนๆลองดูนะครับดูว่ามันกว้างไหมผมว่ามันกว้างผมยังนอนสบายเลยสองคนนอนสบายมากๆเลยนะเอาจริงครั้งก่อนพาแมวไปด้วยแมวก็ยังนอนได้สองตัว เนาะเนี่ยนอนสบายจริงๆมันกว้างแล้วผมทำเนี่ยให้ดูใกล้ๆเนี่ยอย่างผู้หญิงเนี่ยสูง165หลินเนี่ยเหลือผมสูง175ก็เหลือนิดนึงเหลือมาสัก5 เซน10 เซนพอดีพอดีเท้านอนสบายไม่เบียดกัน
ใช่ค่ะ คือนี่แหละ แล้ววิธีการเก็บอย่างที่บอกว่าก็แค่แบบเก็บรวบจากข้างล่างมาเนาะ แล้วเราก็เก็บของนู่นนี่นั่นสะดวกสบายมาก
ใช่
ตอบโจทย์ ส่วนอันนี้ค่ะ ก็เป็นเต็นท์ห้องน้ำอย่างที่บอกว่าการหลับการนอนของเราอ่ะเวลาจะเดินไปเข้าห้องน้ำแต่ละทีมันก็อาจจะไกลเนาะหรือว่าบางที่ไม่มีห้องน้ำไม่สะดวกเลย อันนี้เลยค่ะ เราก็เลยพกเต็นท์ห้องน้ำเอาไว้ เพื่อที่เอาไว้กางใกล้ๆกับรถ ซึ่งเต็นท์ห้องน้ำตัวนี้ก็เป็นเต็นท์แบบเต็นท์โยนอะนึกออกปะแล้วก็ราคาอยู่ที่
ราคา 300 กว่าบาท
300 กว่าบาทไม่เกินนี้นะสะดวกดีแล้วก็เป็นเต็นท์แบบโยนกลางได้เลยมากลางเลยไหม
สะดวก เดี๋ยวก่อนดูรถก่อนแล้วก็อาบน้ำก็อาบในนี้
<laughs> อ่ะ โอเคก็คือทั้งอาบน้ำทั้งส้วมหนักเบาเอาจริงๆนี่ต้องพูดแบบนี้เลยเพราะว่าถ้าจะเป็นเรื่องของหนักอ่ะเราก็จะมีโถของเราอยู่แล้วแล้วก็มีถุงพลาสติกนู่นนี่นั่นทำในเรื่องของธุรกิจส่วนตัว <laughs> ธุรกรรมส่วนตัวได้แล้วเราก็จะเอาไปทิ้งอย่างที่บอกหรือว่าจะเป็นการเบาก็ได้อาบน้ำด้วยตัวนี้เลย
มีที่นอนแล้วก็ต้องมีเครื่องอาบน้ำ
ตัวนี้เลยค่ะ flextail max shower ตัวนี้คือเป็นฝักบัวสำหรับแคมปิ้งจริงๆ สามารถมีแรงดันน้ำในการปั๊มแล้วก็ดูดน้ำขึ้นมาในการอาบน้ำแต่ว่าก็มาดูอุปกรณ์อาบน้ำของเราตัวนี้ก็คือตัว flextail max shower นะคะ มาดูด้านในกันว่ามันเขาประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ด้านในนี้นะคะ ในส่วนของตรงนี้ก็คือเป็นตัวบอกวิธีทำเนาะ
คู่มือ
ในส่วนของคู่มือแล้วก็ด้านในจะมีในส่วนของตัวเครื่องนะคะ ที่เป็นตัวปั๊มเนาะในส่วนของตรงนี้ก็จะมีเรื่องของการเสียบสายชาร์จเอาก็เป็นสาย Type C แบบนี้ ซึ่งก็จะมีหัวมาให้ต่อแบบนี้เลย เป็น Type C นะ นี่แบบนี้นะคะ การทำงานของตัวเครื่องก็คือแค่กด2ครั้ง ปุ่มเขียวขึ้น ได้ยินเสียงไหม เสร็จแล้วอยากได้อีก step หนึ่งก็คือแรงขึ้น เดี๋ยวนะ step แรกนะคะ step 2กดอีกครั้งหนึ่ง การทำงานก็จะ แรงขึ้นนั่นเองเนาะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือตัวนี้ก็มีตัวกรองด้วยอย่างที่บอกเขาจะมีตัวกรองสำหรับกรองทำความสะอาดสำหรับน้ำเนาะน้ำไหนสกปรกเขาก็จะกรองได้ อันนี้คือดีมาก หลังจากนั้นเราก็จะมาต่อในส่วนของตัว สายนะเข้ากับตัวของเครื่องปั๊มตัวนี้นะคะ ก็คือต่อได้เลยง่ายๆเลยเดี๋ยวเราขอหยิบสายมาก่อนสายตัวนี้ก็มีความยาวอยู่ประมาณนึงนะ เดี๋ยวเราต่อให้ดูนี่นะคะ เข้าไปแล้วแกร็บง่ายๆเลยทุกคน แล้วตัวสายที่จะเอาไว้เป็นฝักบัวนั่นเอง ก็คือตัวนี้ สายยาวมากขนาดนี้แล้วนะ นี่ทุกคนดู ต่อกับฝักบัวแบบนี้ได้เลย ส่วนวิธีการต่อที่ข้อหัวฝักบัวนะคะ ก็อย่างที่บอกสังเกตตรงนี้เลยนะ ทิ่มลงเนาะ แล้วก็ตรงนี้ด้านนี้จุ๊บเข้าไป โดยการใช้แรงกด แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรา ดึงตะขอเกี่ยวตัวนี้ขึ้นมาได้เลย ก็คือสามารถที่จะไปเกี่ยวกับในส่วนของตัวที่อาบน้ำของเราได้เลยนะสมมติว่าติต่างเราเกี่ยวไว้ข้างบนแบบนี้เราก็สามารถที่จะอาบน้ำแบบนี้ได้เลยเนาะ โดยที่มือเราไม่ต้องถือนะทุกคน ในห้องอาบน้ำของแต่ละคนอาจจะมีที่เกี่ยว ก็อย่างที่บอกว่าแล้วแต่ใครจะชอบแบบไหน หรือถ้าไม่ชอบก็อย่างนี้ได้เลยเหมือนกันเนาะ เครื่องตัวนี้หย่อนลงไปในตัวถังน้ำที่เราจะใช้อาบน้ำนั่นเอง แล้วตัวนี้ก็เกี่ยวไว้แบบนี้ได้เลย ก็คืออาบน้ำแบบสะดวกสบายมากทุกคน ตั้งแต่มีเจ้าตัว flextail max shower ตัวนี้ค่ะ มาค่ะ มาดูวิธีการใช้นะคะ แล้วก็คุณสมบัติของเจ้าตัว flextail max shower ตัวนี้กัน ก่อนอื่นเลยเราประกอบกันเสร็จแล้วเนาะ มาเลยกับการที่เราจะต้องเปิดเครื่องเนาะ เราจะใช้สเต็ปการเปิดเครื่องอย่างที่บอก กด 2 ครั้ง กด 2 ครั้ง ปุ่มเขียวขึ้นปุ๊บ ใส่เข้าไปก่อน
อ่ะ วางไปเลย
ฮะ มาแบบนี้เลยอะ อันนี้คือ step แรกเท่านั้นนะทุกคน คือไกลมากนะ เห็นไหม ไกลมาก แต่ว่าหลินอยากจะอาบให้มันแรงกว่านี้ ทำยังไง ก็กดอีกครั้งนึงเลยค่ะ
โอ้โหนี่ก็ยิ่งไกลเลย
เฮ้ยทุกคนมันดีวิเศษ นี่คือสายฝักบัวจริงๆนะ แล้วก็ดูแรงดันน้ำที่เขาใช้ดิ พุ่งไปแบบนั้นเลย อาบน้ำได้ง่ายสบายมากสำหรับใครที่ชอบแบบว่าอาบฝักบัวนะ เอาแขวนได้อย่างที่บอกตัวแขวนเขาก็มี เห็นนะ นี่ตัวแขวนเขาก็มี แขวนไว้แบบนี้ได้เลย แล้วก็อาบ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 ทุกคน นี่คือความดีงามของการแคมปิ้งที่ได้อาบน้ำโดยใช้ฝักบัวแบบนี้ อย่างที่บอกเราใช้น้ำอยู่ประมาณนิดเดียวเพื่อที่จะทดสอบให้ดู แต่เราต้องเก็บน้ำไว้เพื่อจะอาบน้ำในคืนนี้ค่ะทุกคน การใช้งานคือง่ายมากทุกคน แล้วก็ต้องบอกว่าพอเราเอาขึ้นมาเนี่ย เราสามารถที่จะบิดเขาออกในเรื่องของการทำความสะอาดหรือว่าเอาตัวน้ำออกได้นะก็อย่างตัวนี้
โอเค
นี่ง่ายเลย สมมติว่าน้ำไม่ขังอยู่ในส่วนของสายด้วยนะ ก็คือเขาปั๊มเสร็จระบบเขาก็แบบว่าเคลียร์ออกให้แบบนี้เลยนะทุกคนถ้าเผื่อใครแบบว่าอยากจะทำความสะอาดน้ำก็อย่างที่บอกว่า เอาสายขึ้นมาแบบนี้ได้เลย นะคะ นี่เราก็เก็บทำความสะอาดแล้วก็คือเช็ดเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บ ง่ายๆแบบนี้เลยสะดวกสบายมาก แต่ว่าหลินบอกเลยว่าอาบน้ำยาวแน่สำหรับคืนนี้นะ ตัวฝักบัวของเขาตัวหัวดีมาก น้ำพุ่งมาก
สายแคมปิ้งต้องมีถ้าเกิดเดินทาง่บ่อยๆแบบค่ำไหนนอนนั่นนะผมแนะนำเลยว่าคุณมีที่นอนแล้ว
<laughs> ใช
คุณก็ต้องมีที่อาบน้ำ
ใช่ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าในส่วนของตัวฝักบัวตัวนี้นะคะสำหรับ flextail Max Shower ตัวนี้มีการปรับ step แรงดันน้ำ2 step เนี่ยชอบมากแล้ว แล้วก็ในส่วนของตัวหัวของเขาอย่างที่บอกพุ่งมาก แล้วก็แรงดันน้ำทำให้เราอาบน้ำได้สบายๆแล้วก็กะเกณฑ์ในเรื่องของปริมาณน้ำได้ด้วยนะ
ส่วนช่องทางการสั่งซื้อเดี๋ยวเราทิ้งไว้ใต้ description เนาะ
ใช่ เดี๋ยวเราทิ้งไว้ในส่วนของใต้ description ใครที่สนใจนะคะ แล้วเป็นสายแคมปิ้งอย่างเรา หรือว่าชอบอาบน้ำนอกสถานที่แบบนี้ไม่อยากตักอาบอีกแล้วนะ ใช้ในส่วนของตัวฝักบัวตัวนี้ได้เลยกับย้ำอีกทีนึง flextail Max Shower ตัวนี้แน่นอนเลยค่ะ
ก็นี่แหละครับทั้งหมดนี้ก็ เป็นเรื่องของการนอนในแคมป์คาร์ในรถของเราเนาะ
ใช่ เป็นยังไงบ้าง หลายคนนึกภาพไม่ออกแล้วได้เห็นวันนี้แล้วก็โอ้โห เป็นไง อย่างที่บอกค่ะว่าเรื่องของความสะดวกสบายในการนอนในรถเนี่ย หลายคนเริ่มแบบมีเทรนด์ตรงนี้เข้ามาแล้ว แล้วมันตอบโจทย์สำหรับการเดินทางแบบนี้เนาะ
เอาของเราเป็นตัวอย่างก็ได้เนาะไม่ว่าคุณจะขับรถยี่ห้ออะไรรุ่นอะไรเนาะไม่ต้องเป็น Escape ก็ได้แต่ว่าถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ของเรานะก็เอาไปตัวอย่างไปทำเป็นแบบซึ่งราคาจริงๆมันมีหลายหลายราคาเนาะการทำบิวนอนในรถ
ใช่ อืม
บางราคาก็สวยเลย
อืม
ราคาเป็นหมื่นก็มีแต่ของเราอะราคาแค่หลักพันนิดๆไม่แพงเพราะเราคิดเองทำเองตีไอเดียเอง
อืม อืม อืม
ทุกอย่างเราประกอบเองหมดผมทำเองหมดนะครับคือดีไซน์เองหมดวัดเท่านี้ขนาดเท่านี้แล้วก็ไปบอกช่างพอดีจริงๆที่ทำที่นอนรถเนี่ยก็คือวันนั้นอะไปกินข้าว
อืม
แล้วฝั่งตรงข้ามเป็นร้าน
ร้านเหล็ก
เหล็กอยู่ดีก็เดินไปถามเขาเขาบอกอ๋อพี่พันกว่าบาท
<chuckles>
พันกว่าบาท
อืม
ก็ทำเลย
ใช
ทำวัดตึ้ง่ตึ้งตึ้งขนาดเท่านี้นี่ปุ๊บใส่ปุ๊บโอ้ยนอนได้สบายก็เหมือนเตียงเลยก็เป็นไอเดียนะครับให้ทุกคนได้เห็นว่าการนอนรถมันก็เป็นที่
อืม
safe zone safe ที่หนึ่งอะ
ที่หนึ่งแล้วก็ใครสำหรับรถประเภทไหนหรือว่ารุ่นอื่นน่ะเอาจริงๆแล้วก็สามารถ adapt หรือว่า จัดทำในส่วนของโครงสร้างที่มันเข้ากับรถของแต่ละท่านได้นะเอาจริงๆส่วน Ford Escape ใครที่ขับอยู่ก็อย่างนี้เลยค่ะหรือถ้ามีอะไรที่แบบอยากสอบถามถามมาที่คุณเลยได้ปะ
ทักมาใน
ใช่
แฟนเพจเลยก็ได้ครับของพาโลนะครับเราก็ผมจะตอบไปเรื่อยว่ามีคนถามหลายเรื่องเหมือนกันเนาะแต่
อืม อืม
เรื่องนี้คือเราติดค้างมานานแล้วกับเรื่องนอนรถยังไงเงี้ยผมเลย
อืม
ทำคลิปสักทีคุยกับหลินว่า จริงๆอยากไม่ทำแล้วทำคลิปสักหน่อยให้คนได้เห็นอะไรเงี้ยโอเคเนาะก็ประมาณนี้
อ่า ใช่แล้วค่ะ
ก็ยังไงก็ฝากติดตามพาโลด้วยนะครับยังมีทริปอีกเยอะแยะเลยที่เราจะออกไปตะลุยกันไปตะลอนกัน
อืม ใช่ อย่าลืมติดตามพาโล้ในทุกๆแพลตฟอร์มนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนเวลาเราลงคลิปใหม่ๆด้วยนะ
ครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย